โอเค ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ channel เกมกาวๆกันอีกครั้งเนาะ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของหัวข้อ CryptoPlanes หนึ่งในเกม CryptoCity เนาะว่า tokenomic ทำไมถึงเพิ่มมาได้ถึง เก้าร้อย ล้าน Cpan จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเนาะ โอเค ก่อนอื่นเรามาเริ่มในส่วนของตัวราคากันก่อนเนาะ ขอให้เพื่อนกดไลค์กด Subscribe ในส่วนของ Channel เกมกาวๆกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ โอเค ก็ในส่วนของราคา CryptoPlanes ณตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง บาทนะครับ หรือว่า ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับเพื่อนๆ จาก เจ็ด วันที่ผ่านมาอ่าร่วงจาก หนึ่ง บาทนะครับอ่าร่วงมาเรื่อยๆเลยเนาะ ต่ำสุด ศูนย์จุดหนึ่งแปด แล้ววันนี้ฟื้นตัวมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง กว่าๆนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัว Smart Contract กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่ะโอเค จากคลิปก่อนๆที่ผมอ่าอัปเดตในส่วนของตัว CryptoCity เนาะ ตัวเนี้ยอ่า Cpan อ่ะมีอยู่แค่ร้อยล้านนะครับ ตัวนี้เนาะ แต่ว่าปัจจุบันอ่าอัปเกรดขึ้นมาเป็นพันล้านนะครับ แต่อ่าในส่วนของ C คาทำไมต้องอัปเกรดเป็น C คาสอง ก็ตัวนั้น dev ให้เหตุผลว่าอ่าเขาไม่สามารถ อ่ามิ้นเข้าไปในตัวเหรียญของระบบเดิมได้ เพราะว่ามันติด Smart Contract ที่อ่ามันจะไม่สามารถแก้ไขได้เนาะ แต่ในส่วนของ Cpan ทำไมทำได้ ทำไมอ่า add เหรียญเข้าไปในระบบได้ เดี๋ยวมาอธิบายกันนะครับอ๋อโอเค ก็ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Top Static เนาะ หรือว่าอ่าสถิติของอ่า Binance Smart Chain อ่าสำหรับ CryptoCity ของเราว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ราคาแต่ละเหรียญมันอ่ายังติด top อยู่ไหมนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นขอมาดูในส่วนของตัว Transaction ของตัว เจ็ด วันที่ผ่านมาเนาะของ CryptoCity เนาะว่ามันจะอ่าติดอันดับไหมนะครับ ขอดูก่อน CryptoCity CryptoCity โอเค ตรงนี้ไม่มีนะครับคลิป CryptoCity นะครับ เดี๋ยวผมขอค้นหาใน CryptoPlanes เนาะ ตรงนี้ไม่มีนะครับ อ่ะ Transaction ไม่มีนะครับ มาในส่วนของ Top Token นะครับ ตัวนี้ Top Token CryptoPlanes ณ ตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ สิบแปด แล้วนะครับ อ่า ร่วงไปค่อนข้างเยอะเนาะในการอ่ารับโทเค็นนะครับ การส่งโทเค็นหรือว่าการ sender หรือว่าส่งออกนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ติดอันดับของการส่งแล้วครับ แต่ว่าการรับโทเค็นของอากระเป๋ายังยังมีอยู่บ้างเนาะ ยังติดอันดับอยู่ที่ สิบแปด นะครับ ส่วนคริปโตคาของเรา มันถูกมิ้นเป็นเหรียญ วี สอง นะครับ ซึ่งมันจะยังไม่ติดระบบเนาะ ตัวนี้ก็น่าจะต้องรอสักพักถ้าคนยังเล่นหรือว่ายังใช้งานกันอยู่จะติดระบบ ส่วนคริปโตคริปโตการ์ดซีก้าก็ไม่ไม่ไม่ติดนะครับ เพราะว่าเป็นเกมใหม่เนาะ ยังเหลือในส่วนของตัว CryptoPlanes ที่เป็นหนึ่งใน CryptoCity ที่ยังติด top ของ top ยี่สิบ ของ Binance Smart Chain เนาะ ตัวนี้ก็โดยรวมติดแค่อันดับของการรับเหรียญนะครับ หรือว่า Receive เนาะ อ่ะโอเค ในส่วนของตัว อ่า top token หรือว่าการเขา transaction นะครับไม่ติดเนาะตรงนี้เนาะ ยังไม่ติดแล้วก็อ่าก่อนๆเนี่ยจะติด top ยี่สิบ ทั้งอ่า Ccan แล้วก็ Cpan เลยแต่ตอนเนี้ยอ่าเขาเหลือแค่ Cpan เนาะแล้วก็ติด top อ่าเห็นได้ชัดเลยว่าร่วงอ่ามาค่อนข้างเยอะนะครับอันดับที่ สิบแปด นะครับในส่วนของตัวอ่าขออภัยครับเดี๋ยวของดูในส่วนของ เจ็ด วันนะครับ อ่าเจ็ดวันอยู่ที่อันดับที่ สิบห้า นะครับตัวนี้เนาะหนึ่งวันอยู่ที่ สิบแปด นะครับสามวัน ติดที่ ยี่สิบ เนาะซึ่งก็อ่าค่อนข้างร่วงเยอะนะครับจากเมื่อก่อนอยู่อันดับที่อ่า top สิบ นะครับตัวนี้เนาะโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของ network กันอ่าดูประมาณอ่าสามวันนะครับสามวัน CryptoPlanes อยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบ พอดีเลยเนาะ Cpan Token นะครับมีการอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขา transaction เนาะอ่าผสมกับในส่วนของตัว account ที่อ่าใช้งานเหรียญ Cpan กันอยู่นะครับตัวนี้ติด top ยี่สิบ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Smart Contract อื่นๆนะครับ เดี๋ยวมาดู Address กันก่อนว่าตอนนี้คนถือเหรียญเพิ่มขึ้นมาประมาณแสนห้านะครับ Address เนาะผู้ holder อยู่นะครับ Transaction อ่าหรือว่าการ transfer อยู่ที่ สามจุดห้า เอ็ม ก็อ่า สามจุดห้า ล้านนั่นเองครับตัวนี้เนาะก็โอเคก็ตัวนี้ address ของตัวเหรียญยังใช้ในส่วนของตัวเหรียญเดิมได้เนาะตรงนี้เนาะก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าอ่ามี total supply ที่เพิ่มมากขึ้นเนาะซึ่งเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเพิ่มมากขึ้นครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอ่า holder กันนะครับตัวนี้ โอเคก่อนอื่นผมอขอลองไปดูในส่วนของตัวหน้าเว็บเกมก่อนว่าในระบบของ Tokenomic เขายังยังมีอยู่ไหมในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ Tokenomic โอเค Tokenomic เขายังไม่มีการอัปเดตอะไรนะครับตัวนี้เนาะเขาบอกว่าเขายังอ่า มีอยู่ทั้งหมดร้อยล้านนะครับความจริงเขาต้องอ่ามาอัปเดตในส่วนของตัว Tokenomic หน้าเว็บเกมก่อนนะครับถึงจะอ่าไปมิ้นหรือว่าอ่าควรจะไปตกลงกับผู้เล่นก่อนเนาะมีการโหวตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อ่าเป็น หนึ่งข้อที่ที่เป็นจุดสังเกตนะครับทำไมถึงเพิ่มเข้ามาในระบบเลยนะครับตรงนี้ไม่มีการอัปเดตอะไรเลยในส่วนของตัว Tokenomic นะครับตัวนี้ก็อันอันนี้ก็จะอ่าผิดผิดแปลกไปจากหน้าเว็บเนาะเพราะว่าหน้าเว็บมีอยู่แค่ร้อยอ่าร้อยล้านนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ไม่มีการอ่าอัปเดตระบบ ว่าจะเพิ่มเป็นพันล้านนะครับอันนี้จะผิดแปลกจากหน้าเว็บนะครับแต่ในส่วนของ Smart Contract อ่า ได้เห็นชัดเจนเลยว่ามีการอ่าเพิ่มเหรียญมาในระบบเป็น หนึ่งพัน อ่าล้าน Cpan เนาะตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูกระเป๋าในส่วนของตัว Deployer หลักๆเนาะสำหรับในตัวเกมนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าในส่วนของตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวที่สำรองเงินเนาะกระเป๋าที่กระเป๋าสำรองนะครับที่ที่มีเงินเยอะๆนะครับ จะไม่ใช่กระเป๋าสำหรับฝากถอนเนาะตัวนี้เนาะก็นะครับอ่ะมาย้อนรอยกันว่าเนี่ยครับวันแรกที่เปิดเกมเขาน่าจะอ่ามีการมิ้นเหรียญมาประมาณ ร้อย ล้านนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็อ่าจากสถานการณ์ต่างๆเนาะเขาก็มีการโยกเงินอะไรต่างๆนะครับ มีการเติม pool บ้างอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนาะซึ่งเติม pool อ่าไปเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็อ่าเติม pool ไปอ่า เนี่ยครับหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็ไม่มีการเติม pool อะไรนะครับ ก็ยังคงค้างในระบบเนาะแล้วก็มา สอง วันที่แล้วนะครับ ตัวนี้เนาะก็หน้าวันที่สามนะครับ ประมาณสามทุ่มนะครับเขามีการมิ้นเนี่ยครับตรงนี้ครับมิ้นนะครับอ่าอันนี้เป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คล้ายๆมิ้นนะครับ แต่เป็นสตาร์ทเนาะเป็นสตาร์ทของตัว contract ตัวนี้ว่าอ่าจะอ่าทำเหรียญขึ้นมาร้อยล้านนะครับ ครั้งแรกแล้วก็มีการ transfer อะไรต่างๆอ่าร้อยสิบสอง วันที่แล้ว หรือว่าประมาณเกือบเกือบสี่เดือนเนาะแล้วก็หน้าสองวันที่แล้วมีเกิดการมิ้นกันเกิดขึ้น เอ๊ะทำไมมันมันมิ้นได้ล่ะ เพราะว่าอ่าตัว contract ของคุณเราหรือว่า tokenomic ในใน white paper นะครับ กระดาษขาวของของอ่าตัว dev เขาบอกว่ามีแค่ ร้อย ล้านนะครับ ตัวนี้เนาะหลังจากที่ซีคาอัปเกรดระบบเขาน่าจะอ่าเห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็ตัว Cpan เขาน่าจะทำแผนไว้อยู่แล้วว่าสามารถที่จะ add เหรียญหรือว่ามิ้นเหรียญขึ้นมาเองได้ ไม่เหมือนกับซีคาตัวแรกที่เขาจะต้องเปลี่ยน address เพื่อทำการอ่าเขาเรียกว่าอะไรเขียน contract หรือว่าเขียนสัญญาใหม่นะครับ ตรงนี้เนาะเขาจะมีการทำอ่าสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยครับไว้ตัว ตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลงในบล็อกเชนตัวนี้เนาะลงในบล็อกเชนแล้วก็เขาถึงจะทำการอ่า โยกย้ายย้ายหรือว่าโอนอะไรต่างๆ ในนี้ได้เนาะสำหรับตัว อ่าเหรียญต่างๆเนี่ยครับอย่างสมมติอ่าในตัว Cpan นะครับเขาจะมีการอ่าเขียนสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยครับตรงนี้ไว้นะครับสำหรับตัว dev เนาะ แล้วก็อ่าพวกอะไรต่างๆพวกนี้มันจะมันจะทำตามอ่าเขาเรียกว่าอะไร Smart Contract นะครับทำตามสัญญานี้ ซึ่งตัว C คาเนี่ยสัญญาของเขา ถูกล็อกไว้ว่าน่าจะไม่สามารถเพิ่มหรือว่ามิ้นได้นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆต่างๆ ในการขายก็ จะไม่กลับไปใน pool เขาให้ให้เหตุผลเหตุผลว่าประมาณนี้เนาะเขาเลยทำการ อัปเกรด C คาเป็นโทเค็น C คา วี สอง ซึ่งการขายหรือว่า ค่าธรรมเนียมต่างๆ จะอัปเดตกลับเข้าไปใน pool แต่เขาสามารถที่จะเพิ่มเหรียญเป็นพันล้านได้ อันนี้เขาให้เหตุผลสำหรับตัว C คาแต่ตัว Cpan เขาน่าจะทำมาก่อนหน้านี้แล้วว่าสามารถที่จะมิ้นหรือว่า เพิ่มเหรียญเข้าไปในระบบในระบบเนี่ย กี่ล้านก็ได้ อันนี้นะครับ อันนี้สังเกตได้เลย เพราะว่าเขา จะไม่อ่ามีการที่จะอัปเกรดเป็น Cpan สอง ก่อน แล้วก็ทำเหมือน C คาเนาะซึ่งอันนี้สังเกตได้ว่าเขาสามารถจะมิ้นเมื่อไหร่ก็ได้อ่าผู้เล่นไม่ต้องยอมรับหรือว่าไม่ต้องโหวตก็ได้เขาสามารถ add เข้าไปได้เลย อันนี้มันไม่ต่างอะไรจากการเสกเงินนะครับ ก็ขอบอกกันไว้ก่อนว่าอ่าไม่ได้เป็นการ FUD หรือว่าเป็นการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ discredit ของตัวเกมนะครับตัวนี้เนาะซึ่งอ่าสามารถอ่าเห็นได้เลยว่า เอ๊ะ ทำไมเขาอ่าอยู่ๆก็เพิ่มขึ้นมากี่ล้านก็ได้เนาะแล้วก็ไปกว้านซื้อเครื่องบินทำให้เครื่องบินราคาพุ่งสูงจากก่อนหน้านี้เหรียญมีแค่อ่าร้อยล้าน cpan เขาแค่เอาตัวเหรียญเนี่ย ย้ายออกจากระบบนะครับหนึ่งร้อยล้านเนาะตัวนี้อ่ะ เข้าไปในอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระเป๋าของเขานะครับ ตัวนี้เนาะกระเป๋าสลับในตัวเกมสลับฝากถอนนะครับ ตัวนี้เนาะ withdraw withdraw เนี่ยครับอันนี้คือกระเป๋าหลักใช้ฝากถอนเนี่ยครับก็จะมี หลายๆ user ที่ถอนการเข้ามาทีๆนะครับสิบนาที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 ่แล้วเนาะแล้วก็ สองนาทีที่แล้วนะครับ ตัวนี้เนาะก็มีการถอนเรื่อยๆเลย อัปเดตถอนสูงสุดได้ หมื่น ด้วยเนาะตรงนี้เอ๊ะทำไมทำแบบนี้เขาอาจจะต้องการ ล้างระบบใหม่นะครับคิดว่าเนาะโดยการเสกเงินขึ้นมา มันก็ไม่ต่างอะไรจากการปั๊มเงินใน ในเกมอื่นๆ ที่สมมุติเราใช้แบบสูตรโกง ปั๊มเงินขึ้นมาแล้วก็เรากว้านซื้ออะไรเราเป็นแบบ the best นะครับแบบโนหนึ่งเนี้ยแบบโกงสุดๆ แบบเสกเงินขึ้นมาแล้วกว้านซื้อ NFT ออกจากตลาดให้หมดนะครับ แล้วก็ปรับ reward pool ของตัว ตัวผู้เล่นเนี่ยให้ได้เล่นแล้วก็ได้เหรียญน้อยลงเนี่ยเพื่อให้บีบให้ตัวผู้เล่นขายตัวเขาเรียกว่าอะไร NFT หรือว่าตัวเครื่องบินออกไป แล้วก็เขาจะกว้านซื้อให้หมดเลย ซึ่งเขาเพียงแค่ใช้เงินประมาณร้อยล้านเขาก็ทำได้แบบค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะเพราะเขาเสกเหรียญเขาขึ้นมา ถ้าสมมติเขายังมีหนึ่งร้อยล้านตรงนี้เนี่ย เขาไม่สามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อนๆแบบเงินมันน้อยกว่าจำนวนที่เครื่องบินที่ขายอยู่เนาะเขาก็เลยอ่ะอาจจะทำการเสกเงินขึ้นมาตัวนี้นะครับมิ้นมาสองวันที่แล้ว แล้วก็ณสองวันที่แล้วเพื่อนๆสังเกตได้เลยว่าราคาเครื่องบินเนี่ยพุ่งสูงมากนะครับ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาอัปเดตราคาเครื่องบินกันดูว่าตอนนี้ราคาเครื่องบินมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ สี่พัน กว่า cpan แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ มีโทเค็นอยู่ร้อยล้านเนี่ยราคาเครื่องบินอยู่ที่ไม่กี่ร้อยเองครับเพื่อนๆหลักร้อยเนาะตรงนี้ก็พุ่งขึ้นไปถึง สี่พันสองร้อย cpan ทำไมพุ่งขึ้นได้นะครับ ก็ดูหลักๆเลยครับเพื่อนๆมิ้นสองวันที่แล้ว พอหลังจากการมิ้นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยราคาเครื่องบินถูกกว้านซื้อดันไปถึง หนึ่งพัน สองพัน สามพัน บางคนถึง สี่ ห้าพัน ก็ขายออก อันนี้ทำไมขายออกสังเกตได้ชัดเจนครับหนึ่งร้อยล้านที่เขาโอนออกจากตัวที่เขามิ้นมาเนาะเขามิ้นมา เก้าร้อย ล้านนะครับ แล้วก็โอนออกไป หนึ่งร้อย ล้าน สอง วันที่แล้วนะครับเนาะแล้วก็กว้านซื้อ อ่าตัวเครื่องบิน อาจจะมีการ ดึงเงินตรงเนี้ยหนึ่งร้อย ล้านออกไปเททำให้เหรียญร่วงลงไปอีกได้เนาะเพราะว่าเขาสามารถเสกเงินอ่าเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัว pool coin เนาะเดี๋ยวขอดูตัว pool coin ก่อน ตัว pool coin ยอดเงินอ่าไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ที่จะรองรับอ่าตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บี เอ็น บี ที่เหลืออยู่ ไม่ได้รองรับที่จะรองรับยอดเงิน Cpan ถึง หนึ่งพัน ล้านได้เนาะซึ่งอาจจะเกิดการเทเกิดขึ้นได้เนาะอ่ะเดี๋ยวย้อนรอยกันว่าณวันที่อ่า dev เสกเงินมานะครับ ตัวนี้วันที่เท่าไหร่ แป๊บนึงเนาะอ่ะมิ้นวันที่ประมาณวันที่สามนะครับสามทุ่มเนาะวันที่สาม สามทุ่ม อ่ะผมขอย้อนรอยไปวันที่สามครับ วันที่สาม ประมาณ สามทุ่มนะครับ ก็น่าจะประมาณเวลานี้เนาะอ่าเหรียญประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก็ช่วงนี้เนาะวันที่สาม สามทุ่ม อ่ะประมาณช่วงช่วงนี้นะครับ ก็มีการร่วงมาอย่างต่อเนื่องเนาะอ๋อก็อาจจะมีการเทขายออกบ้าง เพราะว่าอ่าเพื่อนๆบางคนซึ่งถือเหรียญอยู่แล้วก็มาดูเอ้า total supply มันเพิ่มมากขึ้นแล้วตอนนี้ขายเครื่องบินก็ออก แต่ว่าราคาตัวเหรียญมัน มันได้น้อยครับ ไม่ว่าแบบขายออกได้เยอะๆ แต่ว่าขายออกเป็นบาทจริงๆ อาจจะได้น้อยอย่างเงี้ย คือไม่ต่างอะไรจากการ มีเงินเยอะ แต่ว่าเงินแลกออกมาเป็นเงินบาทได้น้อยนะครับ มันก็เท่าเดิมเนาะหรือว่าอาจจะน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำอันนี้เพราะว่าอ่า total supply มันเพิ่มขึ้นแล้ว dev สามารถเสกอะไรก็ได้ ไม่จำกัดอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักลงทุนอ่าไม่ค่อยไว้วางใจนะครับ ถ้าสมมุติ Smart Contract หรือว่า gameNFT ที่รันอยู่ในบล็อกเชนแล้วก็อ่ามันไม่ไปเป็นไปตามที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นไปตามที่สัญญาอันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับอ่ามันก็คือเกมอ่าเฉยๆ เกมหลักๆที่เราเล่นนะครับที่อ่า จี เอ็ม สามารถเป็น god เสกอะไรขึ้นหรือว่าแบนใครก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อ่าเป็นเป็นความเสี่ยงนะครับสำหรับเกมที่ถ้าสมมติ Smart Contract เขาทำแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรจาก สูตรโกงนะครับตัวนี้เนาะก็อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดเนาะสำหรับนักลงทุนที่จะลงทุนในส่วนของตัวตัวเกม NFT นะครับตัวนี้เนาะก็ดูก่อนว่า Smart Contract เขา เสกได้แบบนี้เรายังน่าเล่นอยู่ไหมอันนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ฟัดนะครับก็อ้างอิงจาก ตัวเกมเลยนะครับ โอเคก็ หลังจากนี้สำหรับตัว CryptoCity ก็ อาจจะมีการเสกอะไรขึ้นมาได้ยังไงก็ได้เนาะเพราะว่าเนี่ยครับก็เขาก็เสกขึ้นมาปุ๊บจากกระเป๋าเนี่ยครับกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่เสกเนาะปุ๊บเสกเข้ามา วันแรกอ่าที่เปิดก็ร้อยล้านนะครับเมื่อสองวันที่แล้วเสกมาถึงเก้าเท่าเก้าร้อยล้านเป็นรวมเป็นพันล้านเนาะหลังจากนี้ dev เขาบอกว่าวันที่เจ็ดวันที่แปดเขาจะอัปเดตระบบหรือว่าเขาจะกลับมาทำงานอันนี้มาติดตามชมกันต่อว่ามันจะเป็นยังไงเนาะสำหรับตัว CryptoCity นะครับอันนี้เกิดการมิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระเป๋าล็อกหน่อยนะครับตัวนี้กระเป๋าล็อก ก็ยัง มีการ unlock token สิบวันที่แล้วเนาะมีการ unlock token ค่อนข้างเยอะเนาะตัวนี้ unlock แล้วไปไหนเดี๋ยวมาตามรอยดูครับ unlock แล้วสิบวันที่แล้วก็เกิดการอ่าไปขายในอ่า Pancake Swap เช่นเคยนะครับตัวนี้เนาะมีการเทขายในส่วนของสิบวันที่แล้วก็อ่า unlock ของ Dev เองจะเอาไป ทำการตลาดหรือว่าเอาไปใช้ตรุษจีนก็อาจจะเป็นได้เนาะตัวนี้ก็ สามารถดูได้ ใน Smart Contract นะครับในส่วนของกระเป๋าที่ใช้ฝากถอนนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสิบเจ็ดล้านนะครับเดี๋ยวขอดูกราฟหน่อยนะครับตัวนี้เนาะ อ่ะโอเค ก็ ลดลงมาเรื่อยๆเนาะเขามีการเสกขึ้นมาครับอ่าจากสิบห้าล้านเขาก็เพิ่มมาหนึ่งร้อยล้านในระบบเนาะหนึ่งร้อยล้านตรงนี้เขาน่าจะเอาไปในส่วนของตัว ซื้อเครื่องบินคืนจากผู้เล่นเนาะอาจจะเป็นการเผา เอ็น เอฟ ที ของเขาก็ได้หรือว่าเขาอาจจะเป็น set zero เนาะตัวนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันอ่าเขาเสกเงินขึ้นมาอ่าได้ค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะทำให้เกมกลับเป็นสูตรเริ่มต้นใหม่ก็ได้อันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีเนาะตัวนี้อ่าเขาน่าจะเอาไปกว้านซื้อเครื่องบินเนาะตัวนี้เนี่ยครับราคาพุ่งสูงมากเลยเนาะก็ขายเท่าไหร่ก็ออกนะครับเห็นเขาว่าอย่างกันอย่างนี้เนาะก็โอเคเขาน่าจะนำเงินร้อยล้านที่เสกมาไปซื้อเครื่องบินเหมือนตัวซีคาเลยนะครับร้อยล้านตรงนี้นะน่าจะเป็นตัวอ่าเผาเครื่องบินนะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว tokenomic ของ บี เอ็น บี ที่รองรับตัว Cpan เนาะณปัจจุบันล่าสุดอยู่ที่ ไม่ถึงสองร้อย บี เอ็น บี แล้วนะครับเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บี เอ็น บี ที่รองรับอยู่นะครับมาดูชาร์ตกันว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเค ก็ชาร์ตหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ เนี่ยครับจากอ่าหนึ่งเดือนก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่า บี เอ็น บี ที่รองรับนะครับก็มีการล่วงต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องมาเรื่อยๆณปัจจุบันเหลือแค่สองร้อยกว่า บี เอ็น บี นะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บี เอ็น บี ที่รองรับตัว tokenomic ของ Cpan ของ PancakeSwap เองก็เงินเข้ามากเอ้ยเงินออกมากกว่าเงินเข้านะครับสรุปในส่วนของตัว Cpan นะครับสังเกตได้ในส่วนของตัว transaction ตรงนี้เลยขอ refresh แป๊บหนึ่งนะครับก็นักลงทุนส่วนใหญ่จะยัง พะวงอยู่เพราะว่า dev ก็ห่างหายกันเข้าไป กับงานตรุษจีนแล้วก็ เงินยังมีการถอนออกมากกว่าเงินเข้าแล้วก็ส่งผลทำให้ตัว บี เอ็น บี นะครับ ตัวนี้รองรับอยู่แค่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านนะครับณตอนนี้นะครับ ถ้า เหรียญในเกมอ่ะยังเหลืออยู่ประมาณ แปดร้อย กว่าล้านนะครับสำหรับ pool หลักๆนะครับแปดร้อย กว่าล้านเพื่อนๆสามารถถอนออกมาได้ต่อเนื่องเลย ถ้าสมมติถอนออกมาแล้ว มาเทขายที่ Pancake Swap เนาะพอเทขายปุ๊บ บี เอ็น บี ตรงนี้หมด อันนี้ไม่ต่างอะไรจากศูนย์นะครับ คือไม่มีค่าไม่มี บี เอ็น บี รองรับ ไม่ว่าจะถืออตัวเหรียญ Cpan แสน Cpan ล้าน Cpan เพื่อนๆก็ไม่มีค่าเนาะตัวนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติตัว liquidity หรือว่าตัว liquid ของคู่ Cpan กับ บี เอ็น บี หมด ตรงนี้ก็แลกเงินออกมาไม่ได้ เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตสำหรับตัว gameNFT เนาะซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปคลิปนี้กันว่าสำหรับตัว Cpan ก็สังเกตได้ว่ามีการเสก เหรียญ ขึ้นมาเท่าไหร่ก็ได้เนาะแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน contract เป็น Cpan สอง ด้วยตรงนี้ Token ตัวนี้สามารถเสกได้ด้วย dev เองนะครับ แล้วก็พอเสกมาแล้วเนี่ยก็นำ เงินร้อยร้อยล้านนะครับ ตัวนี้ มาซื้อในส่วนของตัวเครื่องบินกลับนะครับ ตัวนี้เนาะร้อยล้านโอนออกไปซื้อเครื่องบินกลับทำให้เครื่องบิน ราคาพุ่งสูงขึ้นถึง สี่พัน กว่า Cpan แต่ว่าในตัว liquidity ที่รองรับอยู่เนาะก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ จาก เยอะๆนะครับ สองพัน กว่า บี เอ็น บี ที่รองรับหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ก็เหลือแค่ประมาณ สองร้อย บี เอ็น บี ที่รองรับณปัจจุบัน แล้วก็ dev มีการบอกว่าจะปิดไป ตรุษจีน แล้วก็จะกลับมาทำงานอีกทีที่ เจ็ด ที่ แปด อันนี้มาติดตามชมกันว่า CryptoCity จะไปต่อได้หรือไม่กับทีมงานตัวใหม่เนาะโอเค ก็สรุปคลิปคลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เกมกาวๆกันด้วยเนาะก็สำหรับวันนี้ผมมาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ